สวัสดีครับกระผมนะครับณัฐสรันวงศ์เตชะครับตำแหน่งนักโภชนาการชำนาญการ กลุ่มงานโภชนศาสตร์โรงพยาบาลแม่สอดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิการบุญเปือง สาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพภาชุ่มเย็น สาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการทำอาหารนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับน้องอิง
ค่ะ ตัววัตถุดิบนะคะก็จะมี 1 เม็ดสาคู 120 กรัมค่ะ 2. น้ำนะคะ 300 มิลลิลิตรค่ะ 3. หมูสับค่ะ 120 กรัม 4. หอมแดง 20 กรัม 5. น้ำตาลปี๊บ 10 กรัม 6. น้ำมันถั่วเหลือง 10 กรัม 7. น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับทาใบตอง 10 กรัมค่ะ 8. จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ 10 กรัมค่ะ
ครับผมและในส่วนอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 1. ลังถึง 2. เตาไฟฟ้า 3. กระทะไฟฟ้า 4 ทัพพีและ 5 ช้อนค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำสาคูไส้หมูนะครับขั้นตอนแรกทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะนำเม็ดสาคูนะคะ มาแช่น้ำไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ
ครับผมเพราะการนำเม็ดสาคูมาแช่น้ำนะครับจะทำให้เม็ดสาคูนุ่มนะครับนำมาปั้นสาคูไส้หมูได้ง่ายและเวลาเรานำไปนึ่งก็จะทำให้สาคูไส้หมูนะครับนุ่มน่ารับประทานครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาทำสามเกลอค่ะ ในส่วนผสมของสามเกลอนะคะ ก็จะมีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะนำมาโขลกรวมกันจนละเอียดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นสามเกลอค่ะ
ขั้นตอนที่3นะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมไส้นะครับน้องอิงครับการเตรียมไส้ทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เราจะนำน้ำมันนะคะ ใส่กระทะค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะนำสามเกลอลงไปผัดพอหอมค่ะ พอสามเกลอหอมแล้วนะคะ เราจะนำหมูสับค่ะ ไปผัดพอสุกค่ะ
ครับน้องอิงครับขั้นตอนการเตรียมไส้ทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็จะนำน้ำมันนะคะ ใส่ลงในกระทะค่ะ
อ๋อ
ใส่เลย พอน้ำมันเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะนำสามเกลอใส่ลงไปผัดค่ะ
ต้องผัดนานไหมครับ
ผัดพอสามเกลอหอมค่ะ
อ๋อต้องผัดให้หอมก่อนนะครับ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำหมูสับนะคะ
เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วครับ
ใส่ลงไปค่ะ
หมูสับที่เรา ตวงไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับอันนี้ต้องผัดนานไหมครับสำหรับหมูสับ
ผัดพอหมูสับเริ่มสุกค่ะ
เอาแค่พอสุกนะครับสำหรับหมูสับแต่ตอนนี้ได้กลิ่นสามเกลอหอมมากเลยนะครับอยากให้
ใช่ นุ่น ไฟแรงไป
ผู้ป่วยนะครับหรือญาติที่กำลังชมอยู่นะครับได้กลิ่นไปกับเรานะครับอยากบอกว่าน่าทานแล้วก็หอมมากนะครับ นะครับ ข้อควรระวังก็คือระวังตัวไส้จะไหม้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องผัดแค่พอสุกเนาะไม่เอาถึงขั้นว่าสุกมากๆนะครับเพราะยังไงเราต้องนำไปนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าหมูของเรานะครับเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูอาหารว่างนะครับที่คิดว่าเป็นเมนูที่ผู้ป่วยนะครับโรคไตวายเรื้อรังน่าจะชอบกันนะครับเพราะว่ามีทั้งหอมทั้งตัวเครื่องเทศนะครับผมและนี่ก็คือการผัดนะครับไส้นะครับที่ให้หมูพอสุกนะครับ หลังจากที่เราผัดไส้นะครับให้พอสุกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงไส้ครับผมน้องอิงครับการปรุงไส้ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็จะนำน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปผัดค่ะ พอน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ เราก็จะเติมหอมแดงซอยนะคะ ลงไปผัดพองวดค่ะ
ครับผมเรามาดูขั้นตอนนะครับในการปรุงไส้นะครับ เราจะเติมน้ำตาลปี๊บนะครับตามที่น้องอิงบอกเนาะแล้วเราก็จะผัดจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตาลที่เราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
หอมมาก
หอมมากเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่าน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายหมดแล้วนะครับ
ค่ะพอน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายนะคะ เราก็จะนำหอมแดงซอยนะคะ ลงไปผัดต่อเลยค่ะ เยอะไป พอปะ
โอเคนะครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ไส้ที่มันงวดแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องนำไปห่อนะครับกับตัวสาคูเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผัดแล้วถ้ามันไม่งวดมันก็อาจจะ
ในเวลาเราผัดแล้วมันไม่งวดนะคะ มันก็จะทำให้เวลาเรามาปั้นไส้อะค่ะ มันก็จะไม่เกาะแบบไม่
ไม่เกาะเป็นก้อน
เป็นก้อนใช่ค่ะ
ครับผมแล้วอาจจะทำให้ไอ้ตัวเม็ดสาคูมันแตกใช่ไหมครับสาคูไส้หมู
ใช่ค่ะเวลานึ่ง
เวลาเราเอาไปนึ่งนะครับนี่ก็คือเป็นทริคดีๆนะครับดังนั้นเวลาการผัดก็ต้องผัดให้ไส้นะครับ งวดนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ต้องผัดไปอีกสักพักไหมครับหรือว่าจนกว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวน้ำจะแห้งไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องผัดจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ ดูขั้นตอนไปก่อนนะครับต้องผัดจนกว่านะครับผมไอตัวน้ำนะครับของเนื้อน้ำที่นะครับออกมาจากเนื้อสัตว์นะครับออกมาจากผักนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับค่อยๆแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวถ้าเราไม่ เขาเรียกอะไรไม่ผัดอยู่ตลอดนะครับก็อาจจะทำให้แบบไหม้กระทะติดก้นกระทะได้นะครับ
ใช่
อาจจะได้ไส้ที่ไหม้แล้วก็ขมนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เริ่มหอมมากเลยครับน้องอิง
ใช่ค่ะหอมมากค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะครับ มั่นใจนะครับว่าผู้ป่วย โรคไตของเรานะครับจะชอบเมนูนี้มากๆนะครับ เป็นเมนูสำหรับเอาไว้นะครับทานในมื้อว่างนะครับ โอเคแล้วนะครับ เริ่มงวดแล้วนะครับ อีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สำหรับไส้ของเรานะครับผมก็เริ่มงวดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือจะเป็นวิธีของการ เขาเรียกว่าอะไรครับปั้นนะครับ
ปั้นค่ะ
แต่ไม่ใช่ปั้นเลยนะครับรอให้ไส้ <laughs> ของเราอุ่นก่อนนะครับหลังจากที่ผัดเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ยังครับ
ที่ตรงนี้นะคะ
อีกสักนิดนึงค่ะ
อ๋ออีกสักนิดหนึ่ง ต้องใจเย็นหน่อยนะครับเมนูนี้นะครับ ต้องค่อยๆผัดนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆไม่ให้กระทะไหม้ไม่ให้ตัวไส้ไหม้นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะงวดนะครับตอนนี้แบบกลิ่นนะครับ โชยไปทั้งทั่วนะครับไปทั้งห้องสตูดิโอของเราเลยนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับตอนนี้ น้องนุ่นส่งสัญญาณมานะครับว่าตอนนี้ไส้ของเรานะครับงวดได้ที่แล้วครับ ปิดไฟนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับรอจนกว่าไส้จะ อุณหภูมิหรือว่าอุ่นลงเนาะเราจะได้นำไส้ไปปั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือสาคูนะครับที่เราแช่น้ำทิ้งไว้10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเตรียมสำหรับการปั้นไส้นะครับและนี่ก็คือไส้นะครับที่เราเพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้นะครับซึ่งจะมีกลิ่นหอมเนาะแต่ไส้นี้จะแตกต่างนะครับจากไส้ทั่วไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมถั่วลิสงลงไปนะครับดังนั้นก็คือการปั้นอาจจะปั้นเป็นก้อนนะครับ ได้ยากกว่านะครับผม แล้วก็แต่เป็นไส้ที่เหมาะนะครับกับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอนวิธีการปั้นไส้นะครับเชิญน้องนุ่นเลยครับ
ค่ะ ต่อไปเราจะมาปั้นไส้นะคะ เราจะปั้นไส้หมูนะคะ ให้ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะเวลา
ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับน้องนุ่นครับ
สักลูกแก้วสักประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
นะครับผมการปั้นไส้เอาไส้ประมาณไซส์ขนาดนี้นะครับประมาณลูกแก้วนะครับ
ใช่ค่ะพอเวลาเรานำเอาไปห่อนี้ใช่ไหมคะลูกจะได้ไม่ต้องใหญ่เกินไปค่ะ
อ๋อเพราะว่ายังไงก็จะต้องมีตัว สาคูมาห่ออีกนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาง่ายๆก็คือให้เหมาะกับพอดีคำดีกว่าเนาะประมาณนั้นนะครับจะได้ไม่เล็กหรือว่าจะได้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าไส้ที่เราเตรียมมาไส้ที่เราเพิ่งผัดไปเนี่ย อาจจะปั้นยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไส้สาคูไส้หมูปกตินะครับ เนื่องจากเราไม่ได้เติมถั่วเนาะผู้ป่วยโรคไตไม่สามารถที่จะทานถั่วได้ในปริมาณมากนะครับเนื่องจากมีปริมาณฟอสฟอรัสค่อนข้างจะสูงนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนาะที่น้องเขากำลังปั้นให้เราดูนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนะครับหรือญาตินะครับสามารถนะครับ นำสูตรนี้นะครับนำวิธีการนี้นะครับ ไปใช้ทำที่บ้านได้เลยนะครับ นะครับประมาณนี้ อันนี้สำหรับวัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้นะครับจะเหมาะสำหรับทาน3ท่านนะครับ นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับของการปั้นไส้ครับผม ต่อไปจะเป็นการสาธิตการห่อสาคูไส้หมูนะครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำเม็ดสาคูนะคะ มาแผ่บนมือค่ะ
เดี๋ยว ให้คนไข้กับญาติดูหน่อยครับนะครับแผ่แบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ
หลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไส้ที่เราปั้นไว้นะคะ มาห่อด้วยสาคูค่ะ
โอเคเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมแป้งเนาะ หลังจากที่เราเอาสาคูไปแช่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคนะครับ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ก็จะได้สาคูไส้หมูประมาณนี้นะครับ นำเม็ดสาคูมาแผ่บนฝ่ามือนะครับแล้วก็หยิบไส้นะครับแล้วก็ นำมานะครับห่อด้วย สาคูที่เราเตรียมไว้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของสาคูไส้หมูที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งนะครับโดยใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับสาคูไส้หมูของเราก็จะสุกนะครับแล้วเราก็จะได้สาคูไส้หมูที่น่ารับประทานครับผม เชิญน้องนุ่นเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเปิดฝาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะทาน้ำมันบนใบตองนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรานึ่งนะคะ สาคูก็จะไม่ติดใบตองค่ะ
ขั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับก็คือการนำนะครับน้ำมันเนาะทาลงไปที่ใบตองนะครับเพื่อไม่ให้สาคูไส้หมูที่เราปั้นนะครับติดกับใบตองนะครับ ตอนนี้อดใจนิดนึงนะครับรอประมาณสัก10 นาทีนะครับเราก็จะได้สาคูไส้หมูนะครับมาทานกันละ
หลังจากนั้นปิดฝาค่ะ
ครับผมและตอนนี้นะครับเมนูสาคูไส้หมูของเราก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ อยากให้ได้กลิ่นเลยนะครับตอนนี้กลิ่นหอมมากๆครับผม รบกวนน้องนุ่นหน่อยครับ โอ้โห พอเปิดออกมานะครับ น่าทานมากๆเลยครับ นะครับเราจะจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือเมนูสาคูไส้หมูนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะให้พลังงานนะครับแต่จุดเด่นก็คือจะมีปริมาณนะครับโซเดียมโพแทสเซียมและฟอสฟอรัส ที่ค่อนข้างจะต่ำครับผมซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ป่วย ที่มีปัญหาเรื่องของไตครับ